รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
มาดูคนบ้าพลังนะฮะมาพร้อมนะพร้อมนะนักมวยนะมาใส่ วัดพลังกันหน่อยฮะ ต่อยดิเอาดิต่อย โอ้ยมาดูดูคะแนนดูคะแนนสี่พันอ่ะโอ้โห สี่พันนะมาดูคุณเทียกันดึงแล้วดึงแล้ว วัดพลัง เอาเลย มากแรงสัตว์ โอ้โห โอ้โห โหดว่ะ
กูร้องใหม่ทำไมกูได้แค่
ไม่ยอมไม่ยอมไอ้ยังมีแก้ตัว
ไม่ยอมไหม
เออ บ้าพลังโชว์หญิงด้วยเป็นไง ว้าวอุ้ย พี่ขอครั้งหนึ่งพี่ขอครั้งหนึ่งพี่ขอ อ่าพี่คุณบอยบีทีลองบ้างฮะ โอ้ย
สถิติแม่งไม่โคตรเนี่ย เอาใหม่
ขอขอครั้งหนึ่งขอครั้งหนึ่ง มึงบ้าพลังกันมั้ยเนี่ย บ้าพลังกันมั้ยเนี่ยถามจริง อ่อนแรงอ่ะจริง
ขนาดกูบอยต่อยกันเนี่ย
เดี๋ยวลงมา ไอเทียเขาหมัดหนักไม่รู้อะไร เสียตังค์สิบบาทไปแค่นี้นะ พอละเจ็บมือ ไปเถอะ